สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อรรถวุฒิ ลิมแสงรัตน์นะครับ จาก Doctor Wellness นะครับ ถ้าจะพูดถึงวิธีในการรักษาตัว อี ดี นะครับ หรือภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศที่เป็นที่นิยมมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือเรื่องของยากินนั่นเอง โดยยากินกลุ่มที่ได้รับการอนุมัติให้ใช้ในการรักษาภาวะ อี ดี นะครับ เราจะเรียกยากลุ่มนี้ว่า พี ดี อี ไฟว์ inhibitor ในกลุ่มนี้นะครับจะมียาอยู่ด้วยกันหลายตัวนะครับ แต่ที่เป็นที่นิยมเนี่ยครับก็จะมียา ซิลเดนาฟิลหรือที่รู้จักกันในชื่อยาว่าไวอาก้านะครับ กับยาทาดาลาฟิลนะครับ หรือที่รู้จักกันในยี่ห้อว่า Cialis นะครับ สองตัวนี้นะครับจะเป็นที่นิยมในเมืองไทยนะครับ ยากลุ่มนี้นะครับเป็นยาที่ค่อนข้างปลอดภัย เพียงแต่ว่าจะต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์นะครับ เพราะว่ายังมีข้อห้ามในการใช้ยาหรือมีปฏิกิริยากับยาตัวอื่นอีกหลายตัว หากคนไข้นะครับไปซื้อยาเอง หรือนำยามากินจากเพื่อนนะครับ ก็อาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหากท่านใดนะครับ ต้องการรักษาภาวะ อี ดี นะครับ จึงแนะนำให้พบกับแพทย์นะครับ เพื่อที่จะได้ตรวจร่างกายโดยละเอียดนะครับ ดูว่ามีข้อห้าม หรือมียาอะไรที่ห้ามกินคู่กันกับยากลุ่มนี้หรือไม่นะครับ หากพบว่าไม่มีนะครับ สามารถใช้ยากลุ่มนี้ได้โดยปลอดภัยในปริมาณที่ถูกต้องเหมาะสมนะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการปรึกษานะครับ ก็สามารถติดต่อมาทางช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ